เอาแล้ววันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่อง TV Y GAMING กันอีกเช่นเคยนะครับ ถามว่าทำไมอีกเช่นเคย ผมเคยโปรโมทไปแล้วนะ แต่ว่าโปรโมทอีกก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็สำหรับ TV Y GAMING นะครับ ยอด Subscribe ถึง 90 Subscribe แล้วนะครับ เขาก็ใกล้จะถึง 100 Subscribe แล้วเนาะ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ ก็นะเราจะไปดูที่เกี่ยวกับเป็นอย่างแรกเลยนะครับผม ไม่มีครับ ยอดดูรวม 5,000 ก็เยอะอยู่นะ ก็นะครับวิดีโอนะฮะเขาบอกว่าเขาจะกลับมาโปรโมทแล้วนะครับ แบบไม่ได้โปรโมททีๆเหมือนที่เขาทำตัวนี้นะฮะ ก็เขาจะโปรโมทแบบ ตามคลิปมั้งถ้าให้ผมเดานะแบบ ทำคลิป เขาจะโปรโมทช่องหนึ่งลงไปในนั้นนะฮะ ก็เราจะมาอ่านคลิปกันเลยนะ แจกรีวิว King Ghidorah Add-on ที่ดีที่สุดนะครับผม ก็จะแบบ มีแจกรีวิวอะนะ เกมต่างๆนะครับผม วิธีโหลดเกมด้วยนะครับ มี ROV ด้วยฮะ นะฮะ อันนี้โปรโมทยาวเลยนะครับผม เราเลื่อนลงไป อ้อมี Minecraft ด้วยนะครับ Minecraft แล้วก็ ROV แล้วก็เกมต่างๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ อย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ See you again. Bye.